เราก็มาอยู่ที่
Photo. Yeah.
สวนงู
สวนงูครับ
นะครับ ที่
Also, me to show
สุข โชค
โชครีสอร์ท
now, you know everybody.
คันทรีรีสอร์ทนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เขาก็จะมีการโชว์
It's very, very dangerous show.
งู ท่านผู้ชมต้อง ดูงูว่า
Yeah, very dangerous show.
จะมีการโชว์งูแล้วครับเป็นไง
โชคงู อ่า
Yeah, but it's very dangerous for that's my
ครับน้องแอนรู้สึก
<laughs> ก็ตื่นเต้น
friend, Mr. Surasa.
เขาบอกว่าจะให้น้องแอน เนี่ยลง
Yeah, that
อ๋อ
for him.
<laughs> จริงเหรอคะ
<laughs> ไปสัมผัสงูด้านล่าง
It's not deadly for you
เลย
คือ
or me. Yeah, we to see his show.
ขนลุก ค่ะขนลุกตั้งแต่เดินเข้ามาทีแรกแล้วค่ะ คือมีความรู้สึกว่า
Also, Mr. Surasak has to show you
งูอะไรงูจ
<laughs> น่า
now,
งอาง
กลัว
น่ากลัว
everybody he have his only experience.
ใช่ค่ะ คืองูเยอะมากอะค่ะที่สวนนี้สวนงูนี้ใช่ไหม
Yeah, experience.
ใช่ครับ
คะ
No magic or no power by enemy.
น่าเป็นอีก ที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวมาก
Yeah.
น่ามาเที่ยวชมนะครับ
ๆใช่ค่ะ
You pay money, but you don't regret.
เอาละครับเดี๋ยวจะไปดู
Yeah, we regret without the life.
การโชว์งูของที่นี่กันดีกว่าครับว่าเขาจะเริ่มโชว์กันแล้วครับ ตามดูเลยครับท่านผู้ชม
You know why we say that?
ครับ
เดี๋ยวไปดูงูโชว์กัน ครับ
We say because everybody too. Yeah, first show.
นี่คืองู ช่วยแปลอังกฤษ
First show, we to show you, yes, is the
เป็นไทยผมดีครับ
คอบราบอล
poison snake.
<laughs> งูเลยนะครับ
คอบรา
Yeah, poison snake or deadly snake in my country. Yeah. Deadly snake in Thailand, I mean, we have yes a
ก็ คงจะรีดพิษออก แล้ว
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
cobra. Yeah, not king cobra deadly.
เดี๋ยวครับ รู้สึกว่าแอนเรามีปฏิกิริยากันอยู่ด้านบนนะครับในการหลบ
But it's king
แอน
ค่อนข้างที่จะลุ้น
cobra, guys, everybody big
หน่อยค่ะ
ฮะ
poison snake, but not have so many.
คือน่ากลัวมาก จริงๆอะค่ะงูเห่า
Yeah.
ถ้าบ้านเราเรียกงูเห่า
I want to say you in
ปะ
ใช่ใช่นะ น่าใช่งูเห่าไหมครับพี่
Thailand have many, many cobra.
บ้าง
น่าจะเป็นจงอางครับ
อ๋อจงอาง
จงอางใช่ไหมคะ
ครับ
Also, every your hotel tonight.
มันไม่กลัวตกปุ๊บหน้าผาก
Just want to say hello to you, what you do. Oh, Surasak, yeah. Yeah, Surasak, be careful.
หลบทำไมครับด้านหนึ่งครับน้อง แอน
Yeah, you can kiss cobra.
<laughs>
Poison snake is come from South Thailand. Friend. That your last time. Yeah, in Phuket is Mui Island, Ngan Island, also Krabi. Yeah, that's this they have only South Thailand.
ต้องบอกกับท่านผู้ชมเลยนะครับ
ครับ
ใครที่อยากจะมาสัมผัสแบบซึ่งๆหน้าแบบนี้
มาเลยครับ
มาได้เลยนะครับที่
สุขโชค
บ้านสุขโชคคันทรี
ครับ
รีสอร์ทนั่นเองครับมีทั้ง
ราชบุรี
ใช่ครับมีทั้งรีสอร์ทบรรยากาศดีด้วยแล้วก็ห้อง
ห้องพักหรูนะครับ
ใช่ครับ
ราคาเป็นกันเอง
ใช่ครับแล้วก็ยังมีสวน
มาที่นี่
งูนั่นเองครับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาของเราแล้ว
ครับ
ค่ะ
ที่พา12ท่านศิลปิน
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบิ้มบินหลา
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นายพลเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยแล้วก็น้องแอนชิดาของนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับวันนี้คงหมดเวลาของรายการลูกทุ่งกรุงธนวาไรตี้นะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าว่าผมจะพาใครมาเป็นแขกรับเชิญ
ค่ะขอบคุณค่ะ อืม
ศิลปินค่ายไหนนะครับต้องคอยติดตามชมว่าจะไปเที่ยวที่จังหวัดไหนวันนี้คงต้องลาไปก่อนเราทั้ง3คน
ค่ะ ค่
ครับ
เจอกันในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีคร
ะ สวัสดีครับ สัวัสดีค่ะ
บ
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน